ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ sensei chailand ครับผมสวัสดีครับทุกคนสบายดีไหมครับผมก็ผมคือ sensei chailand นะครับผมก็วันนี้นะครับก็คุยเรื่องนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับสังคมญี่ปุ่นก็เลี้ยงลูกง่ายหรือเปล่านะครับผมก็จากความคิดเห็นนะครับผู้ชายของญี่ปุ่นนะครับใช่จริงๆแล้วผมเคยทำงานที่ประเทศไทยประมาณสามปีนะครับผมก็ผมรู้ว่าสังคมที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับผมใช่ก็เอ่อทำไมถึงผมถ่ายคลิปแบบนี้นะครับผมดูข่าวว่าที่ประเทศไทยนะก็เอ่อ อัตราการเกิดนะครับน้อยลงอยู่ใช่ไหมครับผมก็ผมตกใจมากนะครับผมเพราะว่าสมัยผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็คนไทยทุกคนนะครับมันเป็นใจดีต่อนะครับลูกลูกนะครับถ้าสมมติว่ามันคนแน่นนะครับแล้วก็ไม่มีที่นั่นนะครับก็คนไทยให้เอ่อที่นั่นนะครับใช่ ก็แม่แม่นะครับก็อันนี้ว่าอยู่นะครับก็เอ่อ ดูนั่นดู นั่นดูสินะครับพูดพูดแบบนี้นะครับก็ผมตกใจว่าอุ้ยคนไทยอ่ะใจดีมากนะครับผมก็ผมทำไมทำไมไม่รู้ว่าทำไมถึงนะครับที่ประเทศไทยนะครับอัตราการเกิดนะครับน้อยลงนะครับใช่ น่าจะเอ่อน่าจะผมรู้สึกว่าที่ประเทศไทยก็เอ่อเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมันเอ่อ มันเป็นการใช้จ่ายเอ่อการศึกษาแพงขึ้นนะครับผมใช่ ก็เอ่อน่าจะประเทศเราไทยก็จะกำลังจะเป็นนะครับก็ มันเป็นคนน้อยแต่ว่ามันเป็นคนแก่นะครับก็เยอะมากใช่ไหมครับผมมันจะเป็นสังคมแบบนี้นะครับก็ถ้าคนไทยดูคลิปให้จบนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็มันเป็นสังคมแบบนี้แล้วนะครับผม แล้วก็ คนไทยที่อยากเรียนลูกที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะ รู้ว่าเลี้ยงลูกที่ญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้างครับผมใช่ ก็ แล้วก็เอ่อมันเป็นความคิดเห็น การ ร่วมการเลี้ยงลูกนะฮะก็ ความคิดเห็นจากผู้หญิงเยอะๆนะครับแต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นจากผู้ชายน้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นคลิปนี้เป็นคุณค่านะครับ เอาล่ะนะครับก็หัวข้อวันนี้จะเอ่อมันเป็นสถานการณ์ตอนนี้ของผมนะครับแล้วก็ มันเป็นร่วมเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ร่วมเวลาเป็นยังไงบ้างครับจะมันเป็นใช้เวลา management เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เอ่อช่วงว่างๆนะครับทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ความคิดเห็น ร่วม สังคมญี่ปุ่นนะฮะ โอเคนะครับก็ข้อที่หนึ่งก็คือมันเป็นสถานการณ์ตอนนี้ของผมเป็นยังไงบ้างครับผมก็ตอนนี้ผมเลี้ยงลูกสองคนนะครับลูกที่หนึ่งเป็นลูกสาวอายุสิบขวบสี่ขวบนะฮะแล้วก็ลูกที่สองก็คือลูกสาว หนึ่งขวบนะฮะใช่ มันสนุกดีแต่ว่าลำบากมากนะครับผมใช่ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปแบบนี้นะฮะแล้วก็ภรรยาผมนะครับก็การการล่าเรียนลูกนะครับใช่แล้วก็ส่วนผมนะครับก็เออมันเป็นอาทิตย์ละสองครั้งไปเรียนส่งลูกสาวที่นู่นนะครับที่อนุบาลนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นร่วมงานตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็เลิกงานประมาณ เอ่อ เริ่มลงเลิกงานประมาณหกโมงเย็นนะครับใช่ก็ สัปดาห์ละสามสามชั่วโมงนะครับ ใช่มันเป็นหน่วยลงแต่ว่าสิ่งที่เสียดายก็คือนะครับก็ถึงแม้ว่า ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนรู้ก็ มันกดดันหน่อยแล้วนะครับประมาณ สองแสนเยนนะครับต่อปีนะ ต่อปีนะฮะใช่แล้วก็บ้านผมนะครับไม่ใช่ไม่ได้ซื้อบ้านแล้วแล้วก็มันเป็นเช่าของเฉยๆนะครับใช่เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นข้อที่สองนะครับก็คือเอ่อเรื่องงานเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างครับผมใช่ ก็เอ่อผมคนเดียวทำงานนะครับก็เอ่อส่วน ภรรยานะครับก็ไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมครับผมก็เอ่อตอนนี้ได้อยู่แล้ว อืมแต่ว่า น่าจะอนาคตนะครับก็ น่าจะเพียงพอแน่นอนนะครับใช่แล้วก็เออเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไป กินข้าวที่ร้านร้านอาหารนะครับก็ภรรยาผมหรือว่าแม่ภรรยานะครับทำให้อาหารผมนะฮะ ใช่ก็เออ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อของอะไรนะครับไม่ ไม่ได้ซื้อของเยอะขนาดนั้นนะครับก็ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนรู้ไหมว่าอ่า มัน ข้าว มันเป็นราคาแพงขึ้นนะฮะของก็สมัยอืมปีที่แล้วมั้งหรือว่าหรือว่าสองปีที่แล้วมั้งผมจำไม่ได้นะครับเอ่อห้ากิโลละประมาณ ไม่ถึงสามเซน สามพันเยนนะครับแต่ว่าตอนนี้เอ่อมากกว่าสี่พันเยนนะฮะโอ้ย แพงมากนะครับทุกคนก็รู้ไหมว่าอ่าคนญี่ปุ่นนะครับชอบอ่ากินอ่า ข้าวใช่ไหมครับอ่า มันเป็นอาหารหลักใช่ไหมครับ ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าไม่มีข้าวเนาะก็ไม่ถึงว่าอุ้ยวันเนี้ยอืม กินอะไรดีนะก็พูดแบบนี้ใช่ไหมครับผมใช่ แล้วก็เอ่อตอนนี้ครับมัน ลูกที่หนึ่งนะครับก็ไปเรียนที่อนุบาลนะครับก็ ต้องต้อง จ่ายจ่ายอ่าต้องอ่าจ่ายอ่า การศึกษาใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่าถ้าเขาอ่ะมันเป็นเข้าโรงเรียนมัธยมต้นโรงเรียนมัธยมปลายมหาวิทยาลัยน่าจะอ่า ค่า การศึกษานะมันแพงมากนะครับผม ใช่ถ้าอ่า สถานจะเป็นสถานการณ์แบบนี้นะก็เอ่อ ภรรยาของผมก็ต้องทำงานนะครับมันเป็นทั้งสองคนต้องทำงานนะครับถ้าอ่าทำงานคนเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะครับสังคมแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ เดือนละอืม มันเป็นมีนิดหน่อยนะครับก็อ่า ซื้อเออมันเป็นถุงนะครับซื้อถุงนิดหน่อยนะครับใช่ ก็มันเป็นสรุปว่าเรา เป็นห่วงร่วมอนาคตนะครับ หลังเกษียณ แล้วนะครับก็เออ แล้วก็ สมัย มันเป็นเวลาอ่าลูกสาวท่านสองคนเข้ามหาวิทยาลัยนะมันเป็นค่าค่าการศึกษาแพงนะที่ญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศไทยก็แพงหรือเปล่าครับผมผมไม่แน่ใจนะครับถ้าอ่าให้ลูกสาวเรียนที่มันเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะก็แพงแน่นอนนะครับใช่ โอเคข้อที่สองก็คือมันเป็นร่วมเวลานะครับใช่ มันเป็นตารางของผมเป็นยังไงบ้างครับก็เอ่อให้ดูนะครับก็ผมตื่นทีห้าอ่านะครับแล้วก็ถึง เอ่อ หก หกโมงเช้าสี่สิบห้านาทีนะผมจะทำงานนะครับมันเป็นร่วมทำงานของบริษัทนะครับเพราะว่าอ่า มันเป็น เลิกงาน หกโมงเย็นนะฮะแล้วก็กลับมาช่วยเอ่อ ให้อาหารลูกแล้วก็ให้น้อง เอ่อเตรียมของ พรุ่งนี้นะฮะใช่ ก็ต้อง ต้องกลับมากลับกลับบ้านเร็วๆดีกว่านะฮะใช่ก็ไม่มีเวลาอ่าหลังหลังจากกลับมาที่นี่นะฮะใช่ก็ ตอนเช้าผมจะทำอ่าโปรเจกต์ของตัวเองแล้วก็อ่ายอมรับ มันเป็นยอมกับคิดอ่าร่วม ปกตินะฮะแล้วก็ อ่าออกกำลังกายนะฮะนิดนึงนะฮะใช่ แล้วก็เอ่อออกบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่ง นะครับจะไปอ่าโรง ทำงานที่ทำงานนะฮะก็ถึงที่ทำงานประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ ตั้งแต่แปดโมงอ่าสี่สิบห้านาทีถึงอ่าห้าโมงครึ่งนะครับจะทำงานแล้วก็กลับมาที่นี่ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็เอ่อก็กินข้าวอ่ะกินข้าวก็เอ่อให้ลูกสาวสองคนเอ่อ ให้อาบน้ำแล้วก็เอ่อเตรียมของ ลูกแล้วก็ให้นมนะครับ อืมส่วนตัวนะครับ นมกี่โมงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่มันเป็นหน่วยเกินไปนะครับก็ไม่ได้คิดว่า นมเมื่อไหร่นะครับ ก็ พ่อแม่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนนะครับใช่ มันเป็นไม่ได้ทำของตัวเองนะมันเป็นทำทุกอย่างนะครับเพื่อ ลูกลูกนะครับใช่แบบนี้นะครับใช่ มันยุ่งแต่ว่าสนุกดี <laughs> สนุกตรงไหนก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใช่ ก็ร่วม ช่วงว่างนะครับก็ เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ไปทำงานนะครับมันเป็น วันหยุดนะฮะก็ไป สวนสาธารณะใกล้ๆแล้วก็ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับผมจะเจอ พ่อแม่ของผมนะฮะให้เจอลูกสาวสองคนนะครับใช่ จริงๆแล้วสมัยผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็ เดือนละหนึ่งครั้งมันเป็น มันเป็นคุยโทรศัพท์พ่อแม่นะครับแต่ว่าถ้างานยุ่งก็ไม่ได้คุยอะไรนะครับใช่ อืม แต่ว่าอันเนี้ยความคิดแห่ง วิธีคิดของไทยนะครับมันเป็นดีมากเลยนะครับเพราะว่าพ่อแม่คือสำคัญที่สุดใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็ ทำ Messenger ส่งข้อความนะครับก็เอ่อ ไลน์ก็ได้นะครับก็ทุกวันทุกวันใช่ไหมครับอันนี้ วิธีคิดดีดีมากเลยนะครับใช่ ผมเรียนรู้จักเรียนรู้ร่วมเยอะๆนะครับจากคนไทยนะครับขอบคุณมากนะครับผมใช่ แล้วก็ถ้า ครอบครัว สองคนสี่คนนะครับมันเป็น สุขภาพดีนะ จะไป เล่นที่เอ่อมันเป็นอะไรนะสวนสาธารณะ ที่ใหญ่หรือว่าอ่ามันเป็น ช้อปปิ้งนะฮะมวลเซ็นทรัลนะฮะที่ปุ่มก็ไม่มีเซ็นทรัลแต่ว่ามีอิออนมอลนะฮะใช่ไปซื้อของแล้วก็กินข้าวสนุกสนุกนะฮะใช่ แล้วก็เอ่อเดือนละหนึ่งครั้งผมจะเอ่อไปเล่นเทนนิสนะครับแต่ว่าเริ่มจากเจ็ดโมงเช้านะครับ ทุกคนก็รู้ไหมว่า ถ้าทำไมถึงเริ่มเล่นเทนนิสเจ็ดโมงเช้านะครับก็ถ้า เล่นช่วงเช้านะก็เอ่อกลับมาที่เนี่ยมันเป็นกลับมาประมาณเก้าโมงเช้าก็อืม ภรรยาของผมก็ไม่ได้ ยุ่งขนาดนี้นะครับผมถ้าเอ่อผม เริ่มเทนนิสนะครับจะประมาณช่วงบ่ายนะครับมันยุ่งมากใช่ไหมครับต้องให้อาหารลูกๆนะครับใช่มันเป็นลำบากนะครับแล้วก็ผมยัง ไม่ค่อย ดื่มเบียร์กับเพื่อนๆนะครับใช่มัน เอ่อ ห้าโมงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นเนาะมันยุ่งมากนะครับต้มให้อาบน้ำเสร็จแล้วก็ให้กินอาหารนะฮะ ก็ยุ่งมากนะฮะก็ผมต้องช่วยนะฮะช่วยกันดีนะฮะ ก็ความคิดเห็นของเอ่อชีวิตผมนี้นะฮะก็คือ มันยุ่งลำบากแต่ว่าสนุกนะครับ <laughs> ใช่แต่เป็นห่วงร่วมเอ่อ อนาคตนะครับ ตอนนี้ผมมีความสุขเพราะว่ามีครอบครัวแล้วแล้วก็เอ่อมีโอกาสใช้ภาษาไทยนิดนึงนะครับโดยเฉพาะ YouTube เท่านั้นนะครับผมใช่ แล้วก็เอ่อมันเป็นความรับผิดชอบ อันใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับก็ทำเอ่อที่ทำงานแล้วก็ที่ที่บ้านก็เหมือนกันนะครับอันนี้ดีมากนะครับ อะไรอะไรก็เอ่อ ต้องพยายามทำนะครับก็ตั้งแต่อายุ อืมสามสิบปีแล้วก็ชีวิต ประมาณแบบนี้นะครับผมใช่ แล้วก็เอ่อจากนี้ผมจะคุยร่วมนะฮะความคิดเห็นของผมนะฮะต่อเอ่อสังคมญี่ปุ่นนะฮะที่ญี่ปุ่นนะครับมันเป็นเศรษฐกิจ อืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นทุกคนรู้ไหมว่าพรรคจีมินนะครับมันเป็นพรรคที่ใหญ่นะฮะก็เอ่อ มันเป็น ไม่ได้ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้รัฐบาลนะฮะก็เอ่อมีการกระจาย รายได้นะครับใช่แล้วก็เอ่อผมรู้สึกว่าอ่าถ้าสถานการณ์แบบนี้นะครับก็ คงช่องกลางนะครับจะจมแน่นอนนะครับใช่ ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันหรือเปล่าครับผมใช่ ตอนนี้มันเป็นภาษีงานได้แล้วก็เอ่อประกันสังคมนะฮะก็แพงนะครับใช่ ให้ลดลงดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นอันใหญ่มากนะครับก็คือ มัน มันเป็นสังคมไม่ไม่ค่อยดีใจต่อนะครับก็พ่อแม่มีลูกนะฮะใช่ถ้าสมมติว่าสมมติว่าเอ่อ เด็กๆมีไข้นะครับก็ พ่อหรือว่าแม่นะครับต้อง ไปรับ ไปรับเอ่อลูกๆก็มันรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นหยุดงานยากมากนะครับผมใช่ ก็เราคิดเอ่อ คิดว่า มันรบกวนไหมหรือเปล่านะครับผมใช่อันนี้คือเอ่อวิธีคิดของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เอ่อ ถึงแม้ว่าเราเอ่อดื่ม เราจะไปเที่ยวแล้วก็เอ่อกลับมา ทางกับเอ่อรถรถเมล์นะครับ มีนะครับที่นั่นสำหรับเอ่อ คนแก่แล้วก็เอ่อคนมี ลูกนะครับแต่ว่า ไม่ ไม่มีใครนะครับก็ให้ที่นั่นนะครับเพราะว่า เราอ่ะมันเป็นไม่ได้แก่แล้วใช่ไหมครับยังวัยรุ่นอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนคิดคิดดูนะ ก็ประมาณเข้าอ่าสิบกิโลมีนะฮะแล้วก็อันเนี้ยเข้านี้อ่ะโอ้ไม่ได้ เอ่อชัวฟังแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไม่รู้มั้งนะฮะก็แย่มากนะครับผมใช่ แต่ว่าสังคมญี่ปุ่นนะครับมันเป็นอ่า เอ่อไฟแล้วก็อ่าน้ำฟ้าน้ำพ้า มันเป็นแก๊สก็ดีมากเลยนะครับผมสมัยผมอยู่ที่ไทยเนาะก็บางครั้งฝนตกหนักมากแล้วก็ หมดไฟแล้วนะครับมันลำบากนะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนะครับมันดีมากแล้วก็เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะ ประกันสังคมสำหรับเด็กก็ดีมากเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเอ่อมันเป็นเด็กมีไข้แล้วก็ไปมาหอ ไปมาหมอก็เออมันเป็นใช้ใช้เงินแค่เอ่อสองร้อยเยนนะครับอันเนี้ยร่วมกันแล้วแต่ แล้วแต่มวลนะฮะใช่ก็มวลของผมนะฮะก็ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเยอะๆนะครับผมใช่ แล้วก็มีสถานที่เอ่อ สถานที่เอ่อให้ให้เด็กเล่นฟรีนะครับก็เรียกว่าจิโดเชียนเซ็นเตอร์นะครับใช่อันนี้ก็ดีมากเลยนะครับใช่ ก็ผมกำลังคิดอย่างนี้นะครับที่สังคมญี่ปุ่นนะครับ ก็ทุกคนรู้ไหมว่าเขียนคิดคิดแห่งของผมนะฮะก็ เรียนรู้ ญี่ปุ่นได้หรือเปล่านะครับใช่ ถ้าถูกใจวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมพยายามจะพูดเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเออ มันเป็นขอโทษนะครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมพยายามพูดแล้วนะครับ ก็ถ้ามีคอมเมนต์นะครับก็เขียนข้างหลังได้รู้นะครับสวัสดีครับ